สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องน้องไอด้าพาทัวร์แฟมิลี่นะคะ วันนี้น้องไอด้ามาเปลี่ยนน้ำกับปู่นะคะ นี่ดูปลาดุกค่ะ ย้ายมาบ่อใหญ่แล้วนะคะ หนูตรงนู้น หนูโอ้ไปนู่นทำไม อยู่ด้วยกันข้างล่าง เอาน้ำเข้าไปนะคะ เต็มเลย ไหนนะ ตัวมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันเป็นแผลด้วยนะ ตัวไหนก็ไม่รู้ที่มันเป็นแผลนะคะ หาก่อน ไม่มีอ่ะ ตัวใหญ่เยอะอยู่นะเนี่ย นู่นตัวเล็กตัวเล็กอยู่นู่น นี่ ค่ะ หนูดูสองตัวนั้นเนี่ยมีอยู่ตัวนึงที่ใหญ่ด้วยนะ ตัวไหนไม่รู้ท้องโตเลย อืม เฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มาก เห็นไหมเต็มเลยเนี่ย น้ำต้องเปลี่ยนนะคะเพราะน้ำมันเหม็น
มีเสียงไปถึงไหน
ใช่ เริ่มโตแล้ว มีอยู่ตัวนึงที่มันเป็นแผลมันหายไปไหนอ่ะ เหลือตัวไหนที่ยังเป็นแผลนะคะจะย้ายไปอีกบ่อหนึ่งนะคะเพราะว่า เดี๋ยวมันไปชนแล้วเดี๋ยวไปชนใครแบบนี้เนี่ยมันเยอะใช่ไหม แล้วมันจะเจ็บแผลเอา มีตัวเล็กด้วยนะอยู่ไหนก็ไม่รู้ ตัวใหญ่อยู่ไหนนี่ตรงนี้ปะเนี่ยยังไม่รู้เลยตัวไหนนะใหญ่ แถวนี้แหละ มันชอบไปตรงนู้น นี่ค่ะ น้ำก็จะไว้ตรงนี้เห็นไหมเข้ามาเนี่ย เห็นชัดเจนเลย นี่นะคะพอดีตอนแรกที่บอกว่าไอคลิปนั้นอ่ะ ที่น้อยได้ทำคลิปปลาดุกอ่ะน้องไอได้ย้ายมาแล้วนะคะ เห็นไหมใหญ่ขึ้นต่างจากตอนแรกเลยเนาะตอนแรกก็ตัวเล็กอยู่นะที่น้องไอด้าทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วหลังจากนั้นอ่ะพอย้ายมาบ่อใหญ่มันก็เริ่มตัวใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ยดูเลย แต่ตัวใหญ่จริงนะเนี่ย เอาเอาละค่ะคลิปนี้ก็พอแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องไอด้าพาทัวร์แฟมิลี่ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะบ๊ายบาย